รถมาอยู่ที่ร้านหนังสือนะคะ ก็จะมาดูหนังสือให้ลูซี่นะ หนังสือแบบอ่านทั่วไปสำหรับเด็ก เยอะเลยค่ะ นี่ เพียบเลย นี่เลือกมาแล้ว เป็นแบบปกแข็งๆแบบนี้นะ เอาไว้ให้ฝึกหัดอ่าน ฝนตกไม่หยุดเลย บ้านเราจะฝนตกยาวไปจนถึงนู่นเลยนะ วันที่16นู่นเลยค่ะ เฮ้ยลูซี่หลับอยู่นะ แม่ไม่เจอก็กลับไปได้แป๊บนึงนะคะ พอรถมาถึงท่านก็ไป เพราะว่าท่านต้องรีบกลับไปทำกับข้าวด้วยนะรถก็ต้อง ทำกับข้าวเหมือนกันเลยเนี่ย พิซซ่าตั้งแต่เมื่อคืนนะ ถาดใหญ่เลยค่ะ เพราะว่า <coughs> มิสเตอร์ชอบกินนะ แล้วก็ขี้เกียจจะทำอะไรกินกันด้วยก็เลย พิซซ่าดีกว่านี่ ชิ้นใหญ่เลยนะ ชอบอันนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนสติกเกอร์นะ ให้ลูซี่ไว้แกะ แปะเล่นอะไรเงี้ย น้ำนมค่ะ จะพาลูซี่อาบน้ำแร่แช่น้ำนม นี่เป็นนมที่รถเก็บไว้นะ แล้วก็ คือลูซี่เขากินไม่ทันนะ เพราะว่ากินแต่เต้าอย่างเดียวนะก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูซี่แช่ ถึงก็น่าจะละลายแล้วนะ รถไปเอามาใส่เพิ่มอีก2ก้อนนะ เพราะว่าต้องใส่น้ำอีก เนี่ยผิวจะได้สวยๆน้ำนมตัวเองงั้นเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะผมรถอ่ะมันแบบชี้โดชี้เด่มากเลยเพราะว่ามันขึ้นมาหลังจากที่แบบ เราคลอดลูกแล้วมันร่วงเยอะมากเลยใช่ไหม แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะทา จะได้เลื่อมๆแล้วก็ทำทรงอื่นไม่ได้นะต้องมัดอย่างเดียวมัดได้แต่ทรงนี้ด้วย ตื่นแล้วค่ะลูซี่ตื่นแล้ว เปิดเพลงเต้น อันนี้แบบซอฟๆ ไปกินข้าวยังลูก ไปกินข้าวกันแล้ว มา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 เร็วมานั่งมานั่ง
Baja el pantalón.
ใส่ผ้ากันเปื้อนกับลูกอันใหญ่เลยแม่ซื้อมาให้มันนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า หนูใส่ทำกับข้าวได้เลยนะเนี่ย กินแล้วจะได้ไม่เลอะนะ อ่ะเอาไว้ข้างล่าง โอเค นี่ อ่ะนี่เป็นหนังสือที่แม่ซื้อให้นะคะ หนูก็ดูไปด้วยนะ กินไปด้วยนะคะ อ่ะมัมค่ะมัมมัมมัมอืม มันใหญ่ไปเปล่าเนี่ยตรงนี้ <laughs> อ่ะ อืม อร่อยไหม เมนูตับนะคะ ผัดตับ ผัดตับใส่เต้าหู้ ลูซี่ชอบกินเต้าหู้ อ่ะ ไม่เวียน จะกินเยอะๆเดี๋ยวเราจะได้ไปอาบน้ำกันเนาะ เดี๋ยวได้ไปอาบน้ำนะคะ ชอบไหมหนังสือที่แม่ชอบเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขนะคะ números ตัวเลข นี่ Uno una pelota นี่ pelota หนูมีแล้วป้าป๋าซื้อให้ลูกบอลไง Dos dos gallinas ไก่สองตัว นี่อะไร Tres tres radios วิทยุ วิทยุ Tres พูดสิ Tres Tres อ่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ Aire poquito มา อู้อากาศเย็นมา สูดอากาศบริสุทธิ์อีกสักหน่อยนึงเนาะ อยู่ข้างนอกหน่อยนึงแป๊บนึง เอาพี่ยอง เอาพี่ยองเอาพี่ยองลูก หนาวไหมหนาวไหมไป Vamos vamos สูดอากาศแป๊บนึงไป Vamos เดี๋ยวแม่ถอดแพมเพิร์สให้นะคะ อ่ะยกขา ยกขา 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 เอ้ยเก่ง ไป ลงไปเลย น้ำอุ่นไหม โอเค น้ำกำลังอุ่นเลยอ่ะ นั่งเล่น นั่งเล่น น้ำนม น้ำนม น้ำนมแม่ น้ำนมแม่ไงลูก น้ำนมแม่ เล่นไปเล่นไป แม่เอาของเลยให้ แม่เอาเป็ดให้ แม่เอาเป็ดให้ แม่เอาปลาหมึกให้ โง่โง่โอ้ยเริ่มมาแล้วลูก ชอบไหมแบบนี้ชอบไหม แช่ไปก่อนแช่ก่อน แช่ตัวก่อนเดี๋ยวอาบน้ำนะคะนี่ โอ้ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมอาบน้ำแร่แช่น้ำนม เดี๋ยวเอาไปทิ้งเดี๋ยวเอาไปทิ้ง เนี่ยอ่ะแม่ถือให้หนูนะคะ แม่ถือให้หนูนะ แม่ถือให้หนูนะคะ ผิวจะได้สวยๆแช่ไว้นะผิวจะได้สวยๆ ผิวจะได้สวยๆ เดี๋ยวหวีผมก่อนนะ แต่งสวยๆมา สวยๆก่อนสวยๆก่อนนะคะหวีผมก่อนหวีผมก่อนลูกหวีผมก่อนนะคะหวีผมก่อนนะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ อ่ะใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อคลุม ใส่เสื้อคลุมนะคะ ใส่เสื้อคลุมใส่เสื้อคลุมก่อน เดี๋ยวหนาวอ่ะ จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า โอเค นี่ <laughs> นี่อ่ะของ ลุงเปโดรค่ะลุงเปโดรเอามาให้คุณลุงปีเตอร์เอามาให้ลูซี่นะคะ Ferrero Rocher แกะไงแกะไงลูกแกะดิแกะมาให้แม่อันหนึ่ง แม่ก็อยากกินเอามาแกะมาให้แม่ลูกแกะได้ไหม ขอ แกะที่ลูกแกะแกะ เอา ขอแล้วมาให้เฉยเลยแกะเสร็จแล้วหนูก็มาให้แม่สิคะ ว้าว นี่แม่แกะเองก็ได้ นี่ อันเดียวก่อนสิลูกจะหยิบหลายอันทำไม หนู เอาสิ หนูต้องแกะเอง หนูแกะเองสิเนี่ย แกะ แกะ อ่ะ เอาจะเอานี่อีก อย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวอ้วน ให้ชิมก่อน ให้ชิมเป็นพิธีเฉยนะ ปิ้ง อืม อืม อร่อยไหม อืม เป็นเวเฟอร์ ช็อกโกแลตใส่อัลมอนด์ แม่ก็ชอบกิน อร่อยไหม หนูจะเอาอันใหม่อีกอันทำไมอ่ะ ในมือหนูเนี่ย เนี่ย ลูซี่ อันนี้ อันนี้ลูก อันนี้ อ่ะ อันนี้อ่ะ ใส่ปาก เออ อันเดียวพอนะ <laughs> พอไหม พอแล้วเนาะ อ้ำไหม อ้ำ อ้ำ อ้ำ